วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สอง นายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่คณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ขอให้มีความโชคดี มีกำลังใจ มีความสุขมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ รัฐมนตรีเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน ขอให้มีความสุขความเจริญต่อไป